ສະບາຍດີ ມື້ນີ້ເຮົາກໍຈະມາເຮັດປາອົບເຟືອງເນາະ ໂດຍທີ່ຈະໃສ່ແບບສູດແບບດຽວກັບໄກ່ອົບເຟືອງຫັ້ນແຫຼະ. ປາກໍຕົວໜຶ່ງເນາະ ຊື້ໄປ 3-4 ມື້ແລ້ວວ່າຊິເຮັດແຕ່ດົນລະ ໄດ້ບໍ່ມີໂອກາດໄດ້ເຮັດຈັກເທື່ອ. ມື້ນີ້ກໍລົມແຮງໆ ຝົນກໍຄືຊິຕົກນີ້ ເພື່ອວ່າເປັນການຊັກຊ້າເສຍເວລາ ເຮົາໄປເຮັດເນາະ ເພື່ອມັນຊິຄ່ຳແລ້ວກໍມັນ. ເອົາມາຮອດຂັ້ນຕອນນີ້ ເຮົາກໍຊິມາທຳການເອືອບປາເນາະ. ນີ້ປາຕົວໃຫຍ່ເຕີບຢູ່ ໂລໜຶ່ງພໍດີ. ວັດຖຸດິບທີ່ເຮົາໄດ້ກະກຽມມາແຕ່ເຮືອນ ຢ້ານມັນຊັກຊ້າເສຍເວລາ ເຮົາເລີຍຕຳມາເນາະ. ແລ້ວກໍຫົວສີໄຄ ຍັດໃສ່ມັນຈັ່ງຫອມນະ. ແລ້ວກໍແຈ່ວເນາະ ນ້ຳຈິ້ມເຮັດເອງເດ້ນີ້ ພຸ້ນນະ. ອູ້ຍ
ແຊບ
ແຊບຂະໜາດເລີຍ. ເບິ່ງ ຊີມເບິ່ງ. ໂອ້ ມັນນະເວົ້າເລີຍ ແຊບອີ່ຫຼີເລີຍນີ້. ເຮົາກໍຊິມາເອືອບເລີຍເນາະ ຖອກລົງໄປເລີຍ. ອຸ້ຍ ລືມນ້ຳປາ ເອົາ ເວົ້າກໍໄດ້ມັ້ງ.
ໃສ່ກໍໄດ້ນີ້ນ້ຳປາ.
ເຂົ້າໃນທ້ອງມັນໄປຊະເນາະ. ແຈ່ວແຊບອີ່ຫຼີເລີຍ ເຜັດພ້ອມອີກ. <laughs> ຍັດເຂົ້ານີ້ເລີຍເນາະ.
ອືຮຶ.
ໄດ້ບໍ່ເດ? ເອົາ ຫຼັງຈາກເຮົາໄດ້ເອືອບແລ້ວເນາະ ເຮົາກໍຖິ້ມໄວ້ເນາະ ເພາະວ່າເຮົາຊິໄປເຮັດຢ່າງອື່ນຖ້າເນາະ ໄປຂຸດຫຼຸມຂຸດຫຍັງ ຫຼືວ່າເອົາກະຄຸນະ ເອົາກະປິດ ໄປຕຽມອຸປະກອນໄວ້ກ່ອນ ປະມັນໄວ້ນີ້ແຫຼະ ໃຫ້ບັກກ້ອງເຝົ້າ ໃຫ້ເດັກນ້ອຍເຝົ້າ ບໍ່ໃຫ້ໝູໃຫ້ໝາມາກິນກ່ອນເນາະ. ໄປເລີຍ ໄປເລີຍ. ເອົາ ຫຼັງຈາກນີ້ເຮົາກໍຊິໄປຕັດໄມ້ກ່ອນເນາະ ຕັດໄມ້ ລືມຕັດໄມ້ ລືມອຸປະກອນ. ນີ້ຄືໄມ້ທີ່ເຮົາຕ້ອງການເນາະ ນີ້ ໄມ້ທີ່ແບບບໍ່ທັນຕາຍ ເພື່ອມັນຈະທົນກັບຟືນກັບໄຟໄດ້. ເຮົາຈະເອົາໄປສຽບໃສ່ປາ.
ເປັນຕາເບິ່ງເນາະ.
ໂອ້ ໃນທີ່ສຸດກໍອອກມາໄດ້ເນາະ.
ສັ່ນເນາະ.
ນີ້ບໍ່ໄດ້ບໍ່ສັ່ນເນາະ ນີ້ເນາະ ໄມ້ທີ່ເຮົາຕ້ອງການເພື່ອຈະໄປສຽບເຂົ້າທ້ອງປານີ້ ສຽບເຂົ້າປາກມັນ ແລ້ວກໍຕອກລົງຂີ້ດິນ ທຳການອົບໄດ້ເລີຍບັດນີ້. ເຮົາກໍຊິມາຂຸດຫຼຸມເນາະ ຂຸດຫຼຸມເພື່ອອັນນັ້ນ ເອົາກະປິດໃສ່ ແລ້ວກໍເພື່ອວ່າບໍ່ໃຫ້ຄວັນນັ້ນໄປເຂົ້າໃນປາ ມັນຊິຂິວ ມັນຊິບໍ່ແຊບ. ເຮົາຊິຂຸດປະມານສ່ຳໜຶ່ງ ສ່ຳຂໍ້ມືໜຶ່ງ ເພື່ອຖົມ. ຂຸດບໍ່ໄດ້ ເພາະວ່າກະປິດເຮົາມັນສັ້ນ ມັນໜ້ອຍ.
หลังจากนั้นเราก็สิมาเอาปลาเนาะบัดนี้แต่ละปลาเราก็ไปเอาเบิ่ง น้องลูกน้อง
อืม
นี่เนาะปลาที่เราได้กาเกียมมานี่ แล้วเราสิมา เอาเสียบใส่ ทางปากมันแล้วกัน โอ้ขี้ดิน เอาไปตอกลงก่อนเนาะ เอา พอเนาะ
ก็เอาง้อมาผูก
หลังจากที่เราตอกแล้วเนาะเราก็เอาปลาเนี่ย ยัดลงไปนี่ โอ้ ประมาณสัน
เอ้ย
เนาะเราก็เสียบลงไปเรียบร้อยนะต่อไปเราจะเอากับปิดงุ่ม กระคุนี่ได้ ไม่สิเอิ้นหยังดี นี่
จุกดบ่
ต่ำว่ะ จู ยองได้เนาะ
ใหม่เด้
ไม่กดมันใคร
เออให้ได้ละ
เอาขี้ดินโอบนี่ หลังจากที่เรางุ่มแล้วเนาะเราก็จะเอากวาดขี้ดินถมนี่ เพื่อว่าบ่ให้ ควนเข้าไปใช้จนเต็มแหละ แล้วก็เราจะเอาน้ำมาใส่บัดนี้ เพื่อว่าบ่ให้มันนั่น เพื่อบ่ให้ควนมันเข้าไป ใส่ดุมนี่ก่อน น้ำมาหน่อยเผื่อว่าจะเลย
วันนี้จะใช้ได้ถอด
ใส่เทิงนี่เนาะ
เออจักหน้อยหนึง มันบ่เป็นโอมันจะเป็นต้มปลา ปลาต้มปลาอบเฟือง
มันเป็นต้มปลาได้มันนี่
ต้มปลาเฟือง ชื่อนั่นน่ะ
มัน
น้ำมันลายอยู่
เป็นปลาเปลือกเลย ล้างมือ แต่แสบน้ำล้างมือกัน ตอนอย่างนี้เราไปเอาเฟืองเนาะ เฟืองมาใส่นี่ กองเก็บออกก่อนนี่ โอ้แจว เอาแจวไปก่อน
เย็นเฉย
มุดมากินได้เลย โอ้เสียไปหน้าหมด เดี๋ยวต้มเล็กมาได้ เอาไป เอาหลังจากนี้เราก็จะเอาเฟืองใส่เนาะ เราสิบ่ใส่หลายย้านมันไหม้ ใส่เทื่อละน้อย ตามวิชาการเพิ่นว่า
เฮ็ดจักนาทีก่อนนี่
สิเอา35นาทีเนาะ เพราะว่ามันบ่คือไก่ไก่มันสีนนะตอนนี้มันสีนบาง
อืม
สิเอาซ้ำ โอเค ซ้ำมันสุกซ้ำหนึ่ง ก็พอ โอ้ลืมกับไฟเฮ้ย โอ้นี่เห็นได้ <laughs> ได้เด้อ ว่ามีหรอบี <laughs> อาเธอ
เจ้าพี่ไปเลยกับตารถ ไปหาพี่
ไปขีดเนาะ กล้องไฟล่ามกล้อง ยัง ซ้ำ เพื่อเอา ใส่เถื่อสุดท้ายเลย ใส่เทื่อละหน่อยเนาะ อย่ามันใหม่ หลังจากที่เราใส่แล้วเราก็จะ ป้ามันใหม่จนมันเย็นพุ่นน่ะ อบมันใหม่ก่อนจัก 4-5 นาที แล้วก็ ป้าไว้ ให้ไฟมัน เศร้าก่อนพอแล้วพอแล้ว พอละ หอดโมงแล้ว ยังนาทีหนึ่งเลย ป้าเลยเนาะ ป้าเย็น ก็สิป้าไปเด้อนะเพราะว่า คันเฮ็ดเรื่องยามันค่ำ ย่านแสงเบิด เดี๋ยวสิบ่ได้ถ่ายตอน กินแสงงามๆนี่
มันก็เขียนใน YouTube ว่าวิธีโหลด
เอาเนาะในยะรอถาเนาะ
KineMaster แบบบ่มีลายน้ำ
รอถา ให้มันเย็น
สิมี
ให้ไฟมัน
ใน YouTube
ให้มันเซามีไฟ
บ่มีลายน้ำ
นี่เนาะ แขกรับเชิญเฮามื้อนี้ ขานั่งกินว่าซั่น
บ่มี กูโหลดตัวนั้น
อยากเข้ากล้องนำว่าซั่นก็เลยเอาเข้ามา
ง่ายๆ
เอามาเข้านำ
แบบบ่มีลายน้ำ
แขกรับเชิญแขกรับเชิญ
แต่ตัวนั้นน่ะ
ผู้นั้นเชิญรับแขกตัวนั้นตากล้อง
ฮะ โอ้ย นี่เรื่องไง
เอาเนาะหลังจากที่แบบเฮาถ่า15นาทีแล้ว แล้วเฮาแบบสิมาเอาเฟืองนี่ออก เคลียร์ออกก่อนว่ามันสิได้กินหรือบ่ได้กินนี่นะ หลังจากที่เฮาอบมา15นาที เดี๋ยวกัน
มันต้องเกลี่ยออกแต่ถึงก่อน
เอาไว้เลย
มันสิเย็น
ไปหยุดก่อนหนึ่งตัดออก
นี่
เอาแล้วเนาะหลังจากที่เราเคลียร์ขี้ดินออกแล้วเราก็สิมา เอานี่ออกเอากระกู้นี่ออกเราจะมาลุ้นไปนำกันว่ามันสิได้กินหรือบ่ได้กินนี่มันสิ เปื่อยหรือว่าสิสุกนี่หรือว่าสิบ่สุกเนาะ ถ้าเบิ่งไปพร้อมกันนี่
อืม โอ้บ่สุก
โอ้ สุกเสย
สุกบ่
สุกอยู่ ใช่อะไรเฮ้ยอู้คักเลย อู้กำลังดีกำลังดี
สุดยอดเลย
ยอดอ่ะ
อยากกินอ่ะ
โอ้
หนุ่มจริงๆเลย
โอ้ โอ้ อุ้ย
ไม่กินไม่กิน
ชุดนี้บ่ผาดเนาะบ่ผาดคือไก่อบเฟือง
มันพอดีเนาะนี่เนาะ
แก้มือนี่แก้มือ <coughs> ถ่ายขังที่ว่า แจ่วเฮาน้ำจิ้มเฮาที่เฮ็ดไว้ มาแต่เฮือนพุ่นน่ะ สิมา อันนี้ ทู
ไม่เจอ ไม่ทูตีป่ะ
นี่เนาะแขกรับเชิญเฮา แน่เนาะขอกันสิซีมคำแรกเบิ่ง <coughs> อุ้ย เนื้อนุ่มอีดีทุกคนเลย อยากให้ได้ลองกินน้ำกันอยู่ อ๋อ ใช้บ่วงเนี่ย อือหือ อืม อือหือ โอ้สุดยอดเลย แซ่บแซ่บ แซ่บอยู่บ่ แซ่บอยู่บ่ออกเสียงดิ
เออ
แซ่บอยู่บ่แซ่บบ่สิ แซ่บอยู่บ่
แบบ
แห้งๆกันสิโอ้ย ย่านเขาได้ยินบ่ กินของแซ่บจนบ่ปาก คำที่สาม อือหือ อ๋อ ตากล้องบ่ได้กินน้ำกูเหรอ <laughs> มาเด้อพี่น้อง ปลาตัวใหญ่ ก็ห้า <laughs> ตากล่องขึ้นน้ำลายแล้วเว้ย ທີ່ອັນນັ້ນບໍ່ຄິດວ່າຊິໄດ້ກິນສ່ຳໃດ ບໍ່ຄິดว่ามันสิเปื่อย ที่จริงมันบ่เปื่อยซ้ำ เป็นโต โอ้ยสุดยอดเด้ ไปกินบ่แม่นปลานึ่งปลาปิ้งได้ป่ะ โคตรแซ่บเลย ปลาอบเฟือง
ที่ว่ามันเป็นแบบนี้ใส่น้ำได้ที่เบื้องต้นมันใส่น้ำข้างๆมันได้มันสิเป็นปลานึ่งเพราะว่าอายน้ำมันเข้า
เออแม่นเนาะ โอ้
ความระเหยน้ำมันเข้า
เนี่ยจังวะเฮ้ยบ่เป็นหยังสุกแบบนี้ สุดหนาวไหม สุดนี้เป็นบทเรียนเด้
สุดหน้าจักหยังได้สิอบเฟือง
<laughs> ฮะ
สุดหน้าจักแม่นหยังสิอบเฟืองวะ
สุดหนาขาหมูอบเฟือง
<laughs> หนูนาเนาะ
สีม่วงเฟื่อง
นู่นน่ะ
คันถึง คันถึงใส่
ฮะ
คันถึงใส่ เอาหนูนามาอบเฟือง
ขันเทิงเนี่ย
วิวหรือว่า
โอวิว ที่เก่าที่เดิมนี่แหละนะ
อันถึงจักวิว
โอ้บังผลเหรอ ไม่คันอยากให้ เอาหนูหรือว่าเอาหมูอบเฟืองก็ ขอซ้ำ หมื่นวิวหรือว่าแสนวิวนี่แหละขอนะ ขอ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ข้อยแหน่แหละจังสิไปเฮ็ดถึงขั้นนะ เอาเนาะกินต่อ สวบตอน กินเบิดขางหนึ่งก็ให้ตากล้องมากิน แซ่บอีดีป่ะ
แต่ของที่มันไหลจ้ะ
นี่เนาะ คำใหญ่ๆจักหวาน คุยแก้วนะ เอาขิงใส่โอ้ สุดยอดดี เฮากินแล้วเบิดแล้วเนาะ ก็สิขอจบส่ำนี้แหละเพราะว่า มันค่ำนะค่ำมืดนะเดี๋ยว บ่เห็นทางเมื่อเอารถไถมารถไถก็บ่มีตานะ โอ้ กินช้างก็บ่เหลือกินเสือก็บ่อิ่มว่าซะ โอ้ยังพอไหลอยู่เอา เมื่อใส่ตู้เย็นไว้กินมื้อใหม่ <laughs> ก็สิขอจบส่ำนี้แหล้วเนาะเพราะว่ามันค่ำนะ ไปจบคลิป
กินน้ำสิลูก
เอ้ย
พามพามพาม
พรำ
พาม